ก่อนนอนจะต้องอ่านหนังสือครับ ม่อนม่อนชอบหนังสือแม่ก็เลยชอบซื้อมาให้ เยอะแยะเลย เอ้า ทำไมมีพระจันทร์อยู่บนหัว มีพระจันทร์กับดาวอยู่บนหัวเด็กด้วย เฮ้ย อยู่ตรงหมอนน่ะ หนูนอนทับพระจันทร์ทำไม เฮ้ย ใช่ไหม เอ้า นี่มันโดเรมอนนี่นา
ไม่ใช่จัน
<laughs>
ไม่ใช่จันนอน
น่าหนูอ่านหนังสือแล้วหนูก็นอนได้แล้วนะครับ เข้าใจไหมพี่ม่อน เข้าใจไหมครับ
โอเคครับ อันนี้ให้นี่
ถ้าง่วงแล้วก็นอนนะครับ
อันนี้ให้อะไรครับ
อันนี้เป็นวันไงลูก มีวันอาทิตย์ 1วันอาทิตย์สีแดง 2วันจันทร์สีเหลือง 3วันอังคารสีอะไร
สีชมพู
4วันอะไร
วันพุธสีเขียว
แล้วต่อไปมาเลย
5วันอังคารสีชมพู
วันอังคารได้ไงล่ะ วันอะไรสีส้ม
5วัน
พุธแล้วก็วันอะไร
5
พุธแล้วก็วันพฤหัสครับ
พฤหัสสีส้ม
แล้วก็อะไร
ตุกวัน7วันเสาร์สีฟ้า
วันศุกร์สีฟ้าแล้วค่อยวันเสาร์สีม่วงครับผม
7 วัน7วันเสาร์สีม่วง
โอเค
วันอาทิตย์เนี่ยแม่จะพาหนูไปไหนครับ
ไปไหนนะ
ไปอะไรนะ วันนี้แล้วก็วันอะไรต่อครับ
วันนี้วันพุธแล้วครับ พรุ่งนี้วันพฤหัส
วันพุธแล้วก็วันอะไร
พุธแล้วก็ศุกร์แล้วก็โลกไงลูก
ฮะนั่นภาษาต่างมันตุ๊ดต่างดาว
ไม่ใช่ นั่นมันระบบสุริยะ
นั่นมันระบบ
เอ้าพุธ ศุกร์โลกไงลูก
สุริ
ใช่ไหม
มัน นั่นมันระบบสุริยะ
<laughs> เอ้า หนูท่องระบบสุริยะให้แม่ฟังที่พระอาทิตย์ แล้วต่อถัดมาเป็นอะไร
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์แล้วเป็นอะไรต่อ ดาวอะไร
พุธ ดาวพุธ
พุธแล้วก็
ศุกร์
ศุกร์แล้วก็
โลก
ท่องต่อสิ
แล้วก็ จันทร์อังคาร
อะไรล่ะ อังคาร โลกแล้วก็อังคาร
อังคาร
แล้วก็อะไร
พฤหัส
แล้วก็อะไร ดาวเสาร์
เสาร์
ดาวเสาร์แล้วก็ต่อเป็นดาวอะไรครับ
ดาวใหญ่ๆล่ะ
ดาวอังคารใหญ่ค่ะ ดาวพฤหัสใหญ่ครับ
พฤหัส
ดาวเสาร์แล้วดาวอะไรลูก
ยูเรนัส
แล้วก็
เนปจูน
มีพลูโตไหม ไม่มีแล้วเหรอ <laughs> อะไรนะ
กับดาวอะไรครับ ที่เป็น แต่งๆระยิบระยับ
ดาวเคราะห์น้อยหรือเปล่าลูก ดาวเคราะห์แคะหรือเปล่าลูก
เราก็แคะ
มีไหมดาวเคาะแคระมีไหมครับ
มีไหมครับเราเกาะแคะเรา
มีครับ โอเค Good night ลูกนอนได้แล้ว โอเค นอน จะกอดหนังสือนอนก็นอนครับ โอเค หลับตาด้วยครับ โอเค Good night.